ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพา พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มา เบิ่งเกี่ยวข้าวมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ รถมื้อนี้ก็มา เอาลงเกี่ยวข้าวของ บ่าวอีสานนะครับ ตอนนี้ก็เอาไปแล้วครับเที่ยวหนึงครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่อีกเที่ยวหนึงแล้วครับ กับมื้อนี้ก็มันๆอยู่ครับ ปีนี้ครับผม ตอนนี้ก็เกี่ยวว่าท่านได้ ครึ่งอยู่เนาะครับหรือว่าบ่ท่านได้ครึ่งเนาะครับ ของหน้าแปลงนี้ครับ ก็ น่าจะได้อยู่หลายตันอยู่ครับ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ครับ สมกับที่เฮ็ด ที่ทำมา เหน็ดเหนื่อยเนาะครับ ก็เริ่มแปลนเริ่มหยังแล้วครับ แถวละแวกนี้ครับ คืออีกบ่ดนบ่นานเนาะครับก็สิเห็นแต่นี่ครับผม เดี๋ยวก็สิ เหลือแต่ ตอฟางตอหยังครับ มื้อนี้ก็ถือว่า การเก็บเกี่ยวขึ้นไปหลายเติบอยู่ครับ สำหรับข้าว ปีนี้เนาะครับ ก็เหลืออีกอยู่แปลงหนึ่งครับบ่ทันได้เกี่ยวครับก็สิเกี่ยวพร้อมกันแล้วนะครับแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งครับผม รถก็ หายากแน่เนาะครับรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวกับติดงานเนาะครับ ก็โชคดีที่ มีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาลงมือเกี่ยวให้เนาะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็สีมืดๆครึ้มเนาะครับก้อนเมฆดำครับผม ก็จักสิเป็นจังใดเนาะครับ การตากข้าวเนาะครับ ก็ขออย่าให้มีฟ้ามีฝนมาเนาะครับผม ถ้ามีฟ้ามีฝนมาก็ แย่อยู่ครับผม ก็มีเสียงลมเสียงหยังแน่เด้อครับ ก็ขออภัยเด้อครับ มื้อนี้ก็ลมแห้งครับเพราะว่าลมหนาวเข้ามาเนาะครับ เข้าช่วงฤดูหนาวครับ ลมก็อยากแห้งอยากหยังแน่เนาะครับ ต้องขออภัยทุกท่านนำเด้อครับ ที่ได้ยินเสียงลมเนาะครับ เสียงผมก็ บ่ได้ยินแน่ได้ยินแน่เนาะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ขอเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่าน